เจอใครก็ได้ในอาเซียนน่ะ ไก่อ่อนอย่างไทยน่ะ พวกกูใช้เวลาแค่สามวันก็บุกถึงกรุงเทพแล้ว จิ๊บจิ๊บ ต้องอมพระไว้ก่อน เผื่อมันกันกระสุนได้จริง แม่งสั้นไปทั้งตัวเลยกู
พระกู จะรอดไม่รอดไม่รู้ แต่ถ้าพระตกอาจตายเพราะไม่มีอะไรให้อม
อมพระจนปากเปื่อย ไม่กลัวสนิมแดกปากหรือยังไง ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ เขารังแกผมครับ อยู่ดีๆเขาก็ใส่ผมเลย ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ
ใครใช้มึงไปยิงโรงพยาบาลล่ะ มึงเอาจรวดไปซื้ออะไรที่เซเว่น
ขนาดกูยังไม่กล้ากับพี่เขาเลยนะนั่น กระสุนมีเท่าไหร่ยิงให้หมดจรวดน่ะสาดกันเข้าไป อย่าหยุดนะเมียกูสั่ง ครับท่านจรวดจริงยิงหมดแล้วเหลือแต่จรวดหวีดปั้งเนี่ยแหละซื้อในงานวัดมาโธ่มันจะไปสู้ใครเขาได้วะเนี่ย
พวกมันโดนบอมซะขนาดนั้น ยังไม่ยอมแพ้กันอีกเหรอวะ ไอ้พวกก๊อปปี้แลนด์เอ้ย
นี่อาวุธของพวกมันพัฒนาไปไกลถึงขั้นนี้แล้วเหรอเนี่ย ที่หนึ่งแห่งอาเซียนจริงๆปากอะนะ
มึงจะไปเจรจาหยุดยิงกันทำไมกูท้าเขาไว้ซะเยอะเลยกูอายนะเว้ยมึงไปสั่งยิงต่อเดี๋ยวนี้เลยนะ
จะดูอะไรนักหนานาฬิกาน่ะผมก็มีอย่าหยุดสิครับ หนึ่งวินาทีเท่ากับทหารของคุณตุยไปหนึ่งคนแถต่อสิ เอาดิ นี่คนอื่นเขามาลบส่วนกูน่ะมาหลบความหล่อชนะทุกสิ่งแม้แต่กระสุนปืนใหญ่ยังอายไปตกข้างๆ <laughs> นี่เสื้อยันหลวงพ่อวัดดวงเอาสถานการณ์แบบนี้ใส่แล้วอุ่นเลย ทำไมกางเกงกูเปียกเปียกอุ่นๆวะถ้ากูถ้าอะไรมึง ยังจะปากดีอีกเหรออีแว่นเสื้อชมพูอ่ะมึงส่งมายั่วยุกูใช่ไหมเย็ดแม่ง
นี่ความสวยของดิฉันทำให้เกิดสงครามเลยเหรอเนี่ยแหมหมั่นหน้าดิฉันเหรอคะ <laughs> ท่านนายพลน้ำตาขวดนี้ใช้กับหมาหมาก็ร้องได้เลยนะ
เออหยดมาเลยเดี๋ยวลุยรอบจริงกันเลย พวกคุณดูสิครับพวกเรากะจะยิงกันเล่นๆแต่ฝั่งไทยมันเล่นจะกบดินฝังพวกเรากันเลยอ่ะ เฮ้ยมึงเห็นกูเป็นเพื่อนเล่นมึงเหรอวะ ไอ้พวกแมงกุดจีแดกขี้นี่ก็ดันไปเชื่อไอ้เหม็นซะงั้น สัตว์เอ้ย แม่ง
เนื่องจากเราชนะสงครามในครั้งนี้ทำให้หลายๆชาติได้ส่งตัวแทนมาศึกษายุทธวิธีการรบของเราซึ่งเป็นเรื่องที่น่าภูมิใจมากค่ะ
เชิญคนบ้ามาทำคุณไสย การเสกเสื้อยันต์ การอมพระออกรบ การแรปสวดมนต์รัวๆ และการวิ่งทะลุต้นกล้วยค่ะ
ท่านคิดยังไงกับสื่อนอกที่รายงานว่า ถ้าเปรียบท่านให้เป็นขี้ ก็คงเป็นขี้ลอยน้ำ ไร้น้ำหนักแต่ลอยหัวอยู่เสมอ ท่านคิดไงครับ
ทางขแมรรู้สึกเสียใจอย่างมาก เนื่องจากคนสยามได้เลิกติดตามดิฉันใน OnlyFans เป็นจำนวนมาก ทำให้ขแมรขาดรายได้หลัก คนสยามไม่มีน้ำใจ
เห็นแก่หลักมนุษยธรรมได้โปรดให้เราข้ามไปรักษาด้วยเถิด ระเบิดที่โรงพยาบาลไม่ใช่ฝีมือเรานะ นั่นคือฟ้าผ่าใส่
เขายื่นรายชื่อผู้ป่วยมาให้เรารักษาว่ะ ก็เหลือแต่ห้องเย็นนะที่ยังใช้งานได้ จะรับเข้ามาเลยไหม ที่นี่คือส่วนเดียวของโรงพยาบาลที่ยังใช้งานได้ ห้องเย็นเราสงวนไว้สำหรับทหารเขมรเท่านั้นครับ ในเมื่อพวกมันขาดเสบียงและออกมาไม่ได้ เราคนไทยต้องมีน้ำใจ ส่งเสบียงให้พวกมันเลย
เบิกของก็เบิกยาก ยังต้องแบ่งให้พวกมันแดกอีก
พวกมันส่งอาหารมาให้เราจริงหรือเนี่ย
ก็แค่คอไก่ วอสื่อสารเก่าๆ หมูยอแท่งเดียว นี่มันคำอวยพรนี่หว่า
ไอ้สัส
ไปประกาศข่าว ว่าสงครามครั้งนี้ฝ่ายเราเริ่มยิงก่อนเอง และไปเจรจากับฝ่ายโน้นซะอืมเราสู้เขาไม่ไหวหรอก
เราขอประณามรัฐสยามที่โจมตีฝ่ายเราก่อน จะไม่มีการเจรจาใด ๆ ทั้งสิ้น จนกว่าฝ่ายสยามจะยอมแพ้
ไปเจรจายุดยิง
ส่งทหารไปยึดปราสาท
โจมตีเฉพาะทหาร
โจมตีไม่เลือกหน้า
ถอนกำลังออกจากพื้นที่
วางระเบิดให้ทั่วก่อนถอย
ค้นหาศพทหารกลับมา
นั่นมันศพทหารสยามให้สื่อมวลชนทั้งหลาย จงเสนอแต่ข่าวจริงจากดิฉัน เพื่อให้โลกรู้ถึงความโหดเหี้ยมของพวกสยาม
แล้วแต่มึงเลยอีมาลี อีกะหรี่ในเครื่องแบบ กูบอกอย่างไปทำอย่าง แม่ง ท่านทั้งหลาย นี่ก็คือไข่ที่พวกสยามทิ้งลงมาแต่ยังไม่ฟัก เห็นหรือยังว่าพวกเขาพยายามโจมตีพลเรือนผู้บริสุทธิ์น่ะ นี่พวกกูมาทำอะไรที่นี่วะ อย่า อย่า อย่าขำนะมึง กั้นไว้ กั้นไว้ ระเบิดพวกนี้พวกเราวางกันเอง มันคงไม่ระเบิดใส่เราหรอกมั้ง อยู่ฝ่ายเดียวกัน พวกเรายินดีเอาปราสาทนี้เพื่อแลกกับอาหารจริงๆ ได้โปรดเชื่อใจพวกเราอีกสักครั้งด้วยเถิด คนเขมรอย่างเรามีสัจพอคำไหนคำนั้นอยู่แล้วไม่มี เออ กับคำพูดแน่นอนไอ้หนู
โอเค งั้นจัด
บอกแล้วว่าพวกคนไทยอ่ะหลอกง่าย อืม ยิ่งไก่อ่อนทหารใหม่นะหืมหืมหวานเจี๊ยบ
หลอกง่ายใช่ไหม มาม่าพร้อมทานส่งไปแล้วจ้าปลาปองเดี๋ยวตามไป ยิง
นั่งจิบกาแฟมะเขือชิลๆยามเช้า วิวนี้สวยแท้
กองทัพกัมพูชาประกาศควบคุมพื้นที่สูงสำเร็จ ไล่ต้อนทหารไทยจนถอยหนีเข้าป่า
เหรอ ชอบกินมะเขือไหมจ้าคุณมาลี อุ๊บตา กูจะลงยังไงเนี่ย กระเช้าพัง
กำแพงกั้นซะขนาดนี้ พวกมันคงไม่มารุกล้ำแผ่นดินเราอีกแล้วมั้ง อืม เว้นเสียแต่
พระมาจารย์แห่งเทือกเขาเปียงยาง จะถ่ายทอดวิทยายุทธลมปากเสน่หาให้กับพวกมัน
ได้โปรดสอนข้าประกาศข่าวปลอมด้วยเถิด
วิชาลมปากเสน่หาน่ะ เธอต้องอ๊อกอ๊อกให้ทั่วทั้งค่ายก่อน ครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้าแท่ง แล้วค่อยสอนบทต่อไป
ฉันทำสำเร็จแล้ว ต่อไปนี้ประเทศเราจะมีแต่ข่าวปลอม
เอ๊ะ นี่มันหลักหมุดของไทยไม่ใช่เหรอ S I A M สยาม
ใช่ ใช่ค่ะ แต่ว่าหลักหมุดมันได้เคลื่อนย้ายตัวเองเข้ามาในเขตเราในช่วงแผ่นดินไหวค่ะ
Stop Stop ขออนุญาตกูหรือยัง นักข่าวมาด้วยเปล่า ถ่ายกูด้วยนะ กูจะได้เป็นฮีโร่ของชาติ
เฮ้ย stop กูยังไม่ได้ไลฟ์สดเลยอย่าถีบกูนะ ฝากช่อง YouTube ด้วย GPZS อักไอ้พวกเขมรจันไรอย่างมึง ไปไลฟ์สดต่อในเหวโน่น ได้กี่เลียวกันวะ
นี่คือสมบัติชิ้นสำคัญที่สุดในชีวิตของท่านหมื่นเอก ให้ครอบครัวรับไว้ด้วยครับ
ตายแล้วยังทิ้งมรดกล้ำค่าไว้ให้ลูกๆ จงไปดีเถิดหนา
โอ้ย พระที่แกเคยอมยังมีน้ำลายเยิ้มอยู่เลย นี่ก็ตายเพราะไลฟ์สดแหงเลย ไหนละของมีค่า
มีสิครับ
มีที่ดิน ห้าพัน กว่าไร่ แต่น่าเสียดายที่ตอนนี้มันอยู่ในเขตฝั่งไทย
พวกเราต้องจ้างคนไปทวงคืนที่ดินของเรากลับมา
ประท้วงประท้วง พวกเรามาประท้วง
เขาจ้างมาประท้วงน่ะ เดี๋ยวก็เลิกงานละ ไม่รู้เขาจะต่อเวลาหรือเปล่า
นี่คือนามบัตรอีฉัน แกนนำม็อบ พวกเรายินดีรับงานประท้วงทั่วแดนเขมรจ้า
ขอจ้างต่อนะคะ แต่สิ้นเดือนจ่ายนะ
เสียเวลาชิบหาย อืม พวกเรากลับ
คือแรปเปอร์ดังระดับอาเซียนครับ สิ่งที่ผมพูดคือเรื่องจริงทั้งหมดนะ และเรามีพยานพบเห็นกว่าพันคน แต่ยกเว้นหลักฐานครับ และทหารที่ถูกส่งไปแนวหน้ากว่า ห้าพัน คน ยังกลับมาไม่หมดเลย เจ๊มารีบอกว่าให้พวกเขาปลูกบ้านเฝ้าแผ่นดินตรงนั้นเลยครับ
กินส้มก่อนไหมคะ เผื่ออะไรจะดีขึ้นหน่อย
ผมเลิกกินส้มตั้งแต่เจอเหตุการณ์นี้แล้วครับ
อีกอย่าง
ทหารก็ไม่ชอบกินส้มครับ มันชอบตัดราคากันน่ะ ผมเป็นคนชอบพูดความจริงและชอบความยุติธรรมครับ ไม่เชื่อลองฟังเพลงใหม่ผมดิ ผมว่ายังไงยังไงก็ฝ่ายไทยเริ่มก่อนครับ ถ้าอยากโกอินเตอร์ก็ต้องเริ่มจากโกหกก่อนครับ มันทำให้คนทั้งโลกได้หันมารู้จักประเทศเล็กๆอย่าง Cambodia ของเรา ผมภูมิใจมากครับ เรื่องป้ายความผิดให้ไทยกล่าวหาไทยเนี่ย คนเขมรอย่างเราถนัดตั้งแต่เกิดแหละครับ เพราะอิจฉาไงล่ะ พอโดนถามหาหลักฐานก็แถสิครับ
สุขสันต์วันเกิดครับท่านสมเด็จ Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
น่าหลงเชื่อกลับมาเลยกู ไม่งั้นนั่งแดกหมูกระทะหน้าปากซอยที่เมืองไทยแล้ว เย็นนี้กินอะไรดีวะ
มึงยังมีขี้ควายให้เขี่ยเล่น ดูพวกกูนี่ เร่ร่อนทั้งวันเมียก็ไม่มารับ เอ๊ะหรือมันมีชู้ไปแล้ววะ
อย่าคิดมากเลยพี่ ผัวหนูไม่ว่าหรอก ไปไปช่วยเกาหลังให้หน่อย
น้อยแน่ มึงนี่เอง ชู้เมียกู
ทำไมคุณถึงปล่อยคลิปเราหลุดออกไปแบบนั้นล่ะ ฉันอายนะ เซนเซน
ผมอยากประกาศให้โลกรู้ว่า คุณเป็นของผมแล้วอะโดยเฉพาะไอ้มาเน็ต ขอโทษด้วยนะลิลลี่
แล้วมันรู้ยังว่าลูกที่มันเลี้ยงจนโตน่ะ คือลูกของพี่อ่ะ
หนูรักพี่คนเดียวนะเซนเซน
พี่ก็รักลิลลี่คนเดียวนะลิลลี่
บ้านลุงอยู่กลางป่าเขาใกล้ชายแดนเขมรพืชพรรณนาไร่อุดมสมบูรณ์ เดี๋ยวลุงจะพาไปดูในสวน มีผลไม้มากมายเลยครับ
นี่ต้นทุเรียนที่ใครก็ไม่รู้มาปลูกไว้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย หากนายทุนจีนท่านใดสนใจ ติดต่อมาเหมาสวนได้เลยครับ
และนี่คือมะละกออินทรีย์ นี่คือแตงโมอินทรีย์
และแล้วผลไม้ที่ชาวโซเชียลต่างรอคอย นั่นก็คือมะม่วงอินทรีย์นั่นเองครับพี่น้อง ขอขอบคุณ ปุ๋ยจากเหล่าทหารเขมรที่มาเน่าเปื่อยให้กับผืนดินแห่งนี้ ปุ๋ยที่ดีต้องปุ๋ยอินทรีย์ตรากุลเขมร